พันใส่กันเลยจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนเนาะจ้ะ มื้อนี้พ้อกับช่องสาวปลาพากินอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ทักทายกันมื้อเลขออกเนาะจ้ะพี่น้อง เบิ่งสาวปลาใส่เสื้อเขียวจ้ะ เขียวรับทรัพย์จ้ะพี่น้อง สิถืกเลขนำกันเนาะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ <laughs> ไปลงมือกันเลยจ้ะพี่น้อง เบิ่ง 30 กีบจ้ะ ตั้งแต่ใหญ่ๆ จ้ะพี่น้อง เนื้อตับจ้ะพี่น้อง เบิ่งตับ ตอนใหญ่ๆ มื้อนี้สาวปลาหั่นมาเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ พร้อมกินเลยจ้ะ ผักกับก็สิมีหมากมะระจ้ะพี่น้อง หมากมะระสาวปลาซื้อมาใส่ตู้ไว้หลายมื้อแล้วจ้ะ กินบ่เบิด ก็ออกเหลืองๆ แหน่จักหน่อย ก็สิมีหมากแตง มีถั่วพูจ้ะพี่น้อง แล้วก็มีหอมบัวเนาะจ้ะ มีผักสลัดคอส นี่ มีที่เด็ดจ้ะพี่น้อง ใบบักตูมซาอุติ กลืนน้ำลายแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> ไปบ่เว้าหลายจ้ะพี่น้อง จวดๆ กันเลยจ้ะ ไป ลุยกันเลยจ้ะพี่น้อง เบิ่ง อุ้ย 30 กีบ ซิมก่อนจักบาท พี่น้องจ้ะ เบิ่ง สาวปลาสิเบิ่งแจ่ว อู้ เบิ่งติล่ะจ้ะ แจ่วใส่ข้าวคั่ว ใส่อันนี้ แจ่วขมดีขนาดพี่น้อง ผักกับหลายหลายจ้ะพี่น้องมึง ใบผักตูมซาอุนี่ก็แซ่บเลยจ้ะ ออกส้มๆ จักหน่อย ส้มๆ หวานๆ ฝาดๆ จักหน่อยจ้ะพี่น้อง พันเลย พันผักเลยจ้ะพี่น้อง ซาซิมิเนื้องัว หอมอุ้ยหุยจ้ะพี่น้อง หมากพริก ลองเบิ่งจ้ะจ้ะ เอานี่ หมากงูเหี่ยวจ้ะพี่น้อง เบิ่งคือจ้ะ น้อยหน่อยๆ จะปอดจะแปะ แต่เหลืองในจังหน่อยแหละจ้ะ <laughs> มันซื้อมาหลายมื้อเลยเนาะพี่น้อง พันๆ จ้ะ โอ้ เนื้อห่อมะระขี้นกจ้ะ <laughs> ขมปุยลุยพี่น้อง 30 กีบมาห่อตับเบิ่ง ลองเบิ่ง พันๆ ใส่กันเลยจ้ะพี่น้อง คำใหญ่ๆ เลยจ้ะพี่น้อง ลุย โอ้ แจ่วเฝือด พี่น้อง ผักกวางตุ้งจ้ะ ห่อเนื้อ สาวปลาเฮ็ดมาแบบตอนใหญ่ๆ เลยจ้ะพี่น้อง คุยมา พี่น้องเบิ่ง ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องผู้เพิ่นบ่กินดิบนะจ๊ะ ขออภัยไว้หลายๆ จ้ะพี่น้องจ้ะ พี่น้องเบิ่ง ขมดีขนาดพี่น้อง ขมดีหลาย หาอันใหญ่ๆ มาพัน นี่ พันผักจ้ะพี่น้อง โอ้ คำใหญ่หลายพี่น้อง ยำยากจ้ะ หมากพริกสาวปลาในออกแหน่จักหน่อยแหละเด้จ้ะ เพราะมันเผ็ดแฮง <laughs> โอ้ พี่น้อง คักๆ หลาย หัวหอมขึ้นดังหินๆ เลยอะพี่น้อง เนื้อพันตับจ้ะพี่น้อง หวาน ตับหวาน ผักสะระแหน่จ้ะพี่น้อง หรือบ้านสาวปลา สาวอุบลเอิ้นผักอีโป้เนาะจ้ะ บ้านสาวปลาเอิ้นผักอีโป้จ้ะ เผ็ดใส่กันจ้ะพี่น้อง อันนี้ผักสลัดคอสเด้อจ้ะพี่น้อง พันไว้ โอ้ มีคลิปใดสาวปลากินแล้วบ่โหมให้เบิ่ง เผ็ดจ้ะ ตับจ้ะพี่น้อง โอ้ โอ้ แซ่บขนาด เอา เบิ่งช้อนซด หาช้อนมาซดก่อนพี่น้อง จ้ะ ขม ขมดีขนาดพี่น้อง ฟังเสียงหย่ำพี่น้อง กึบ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  ไปแล้ว ง่ายๆ พันตับจ้ะพี่น้อง โอ้ คำใหญ่ๆ ไปเลย โอ้ คำสุดท้ายพี่น้อง ส่งท้ายแล้วจ้ะ ตับเลยจ้ะ ซดตับ หาตอนหมากพริกกัน ส่งท้ายสุดท้ายจ้ะพี่น้องจ้ะ เบิ่งติล่ะพี่น้อง ตับหวานจ้ะ <laughs> บางคนเพิ่นบ่กินดิบเพิ่นก็สิว่าคือปอบนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ ปอบก็ปอบมาแต่น้อยแล้วจ้ะ สาวปลากินมาตั้งแต่น้อยๆ เลยจ้ะพี่น้องจ้ะ บ่เคยเหียเคยอาย บ่อายเด้อจ้ะ แนวพ่อแม่พากินจั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ อ่ะ ไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะพี่น้อง จั่งใดก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เป็นกำลังใจติดตามให้สาวปลาตลอดมาเนาะจ้ะ สวัสดีจ้า